สวัสดีครับเอกกี้นะครับ Fixstation ร้านซ่อมมือถือราชวัตรนะครับผม ทีนี้ มานำเสนอนะครับ วิธีการเปลี่ยนตูดชาร์จ อันนี้จะเป็น vivo รุ่นอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นพวก V3 Max อะไรพวกนั้นหรือเปล่า เสียบชาร์จไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ คือชาร์จไม่เข้านั่นเอง เสียบชาร์จไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่เทกระแสชาร์จ โอเค เรามาดูวิธีการเปลี่ยนแบบง่ายๆนะครับ แพชาร์จแบบนี้ มันจะอยู่บนแพใช่ไหมครับ ถ้าเราเปลี่ยนแบบเดิมๆที่เราจะต้องใช้ลมร้อนเป่าก็คือมันก็ค่อนข้างจะวุ่นวาย วิธีการที่จะเปลี่ยนนี้นะครับ เราก็ใช้หัวแร้ง อันนี้ผมใช้หัวแร้งแบบนี้นะครับ ที่จะเปลี่ยน หัวแร้ง ปลายป้านนะครับ หรือว่าท่านใดสะดวกหัวแร้งแบบไหนก็เอาตามนั้น ความร้อนที่ผมใช้นะครับ 390 นะครับ ล้างให้ปลายหัวแร้งใสหน่อย เพื่อให้ตะกั่วเกาะได้อย่างนี้นะครับ ปลายหัวแร้งใส่ตะกั่วเกาะได้ ใส่ตะกั่วไปเลยครับ พอมีตะกั่วปุ๊บ แทงเข้าไปในรูเลยครับ ปึ๊บออกง่ายๆเลย เนี่ย แล้วเราก็แค่บักกีอันใหม่เข้าไปแทน ย่นระยะเวลาในการทำงานลงเยอะมาก ทีนี้ก็มาซับตะกั่วบนแพนี้ทิ้งก่อนนะครับ การถอด ตูดชาร์จด้วยหัวแร้งมันจะทำให้แพชาร์จนี่มันไม่ช้ำด้วยนะครับ เมื่อถอดออกซับออกก็จำเป็นจะต้องทำความสะอาดนะครับผม ถ้าพักอีกหนึ่งรอบเพื่อ ลงตูดชาร์จของใหม่ อันนี้ตัวใหม่นะครับ ขอขยับเข้ากล้องนิดนึง มองไม่เห็น
นะครับ มีเรื่องด่วนครับ
ตัวนี้ตูดจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ขาเดิมกับขาตัวใหม่มันจะห่าง ขาตัวใหม่มันจะใหญ่กว่ากันนิดนึง แต่ใส่กันได้ครับ ก็อันนี้ให้เป็นหลักการเรื่องการถอดนะครับ การถอดตูดเก่า ส่วนการจะใส่ตูดใหม่นี่ก็คือ ต้องดูที่ขาของตูดชาร์จเป็นหลักนะครับ อย่างอันนี้คือ ผมจำเป็นจะต้องตัดอันนี้ออก แต่ว่าเดี๋ยวบักกี้ได้ครับ เพื่อให้มันลงล็อก ตูดที่ผมใส่นี่จะเป็นตูดของ Y55 นะครับ แต่ตูดเครื่องตัวนี้น่าจะเป็นV3 Max นะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ได้ดู เนี่ย ได้ละ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูในกล้องจุลทรรศน์นิดนึงนะครับ ผมมองไม่เห็น
แม่เป็นไงบ้างคะ ไม่เป็นไรหรอกลูก ตกใจไหม ค่ะ แม่ขอโทษนะ แม่คะ ถ้าแม่เป็นอะไรแม่ต้องบอกกิ๋วนะคะ แม่อย่าฝืนรู้ไหมคะ ตอนแม่ล้มลงไปนี่กิ๋วทั้งตกใจทั้งกลัว โอ้โห กิ๋วกลัวว่าแม่
เข้ากล้องไม่ได้ หมายถึงว่าผมเข้ากล้องจุลทรรศน์มันจะมองไม่ถนัด
คุยกับผมใช่ไหม พ่ออยู่
ผมต้องมองจากข้างๆ เครื่องมันยาวครับ เลยติดกล้องจุลทรรศน์มันเลยติด
แต่จะบอกเลยว่าพ่อเฝ้าดูหนูอยู่ตลอดเวลา วันนี้ก็เฝ้าดูหนูอยู่ จะรอวันเวลาที่จะมาอยู่ด้วยกันได้เมื่อไหร่ครับคุณพ่อ ถ้าโรงเรียนไม่จบหนูก็จะจบแล้วกลับมาอยู่บ้าน พ่อเคยพูดอย่างนี้กับหนูหรือเปล่า
เคยแต่คิดไว้ครับแต่ไม่เคยขนาดนี้
หนูยิ้มขึ้นมาแล้วนะเพราะอะไรครับ
เพราะ
หนูยิ้มคำว่าอะไรอ่ะ
เพราะพ่อได้กลับมาอยู่บ้านแล้ว
เนาะ
ครับ ในที่สุดทุกสิ่งที่นัททุ่มเทเพื่อมันก็จะเป็นจริง
มันจะมีเพื่อนเจ้าของบ้านเราก็จะมองไปยังที่นอน นี่เลยเห็นแล้วก็ลงทุนให้
ร้อนนิ้วครับ
เดี๋ยวก่อน อาทิตย์หน้าฉันมีงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ หวังว่าคุณจะไม่ลืม
อันนี้เรียบร้อย
ถ้าจะลองพูดเรื่องนี้ ไม่ต้องห่วงนะ
การบักคี ขาตูดชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีช็อตกัน ใส่เข้าที่เดิม ปั๊บเรามาลองเสียบชาร์จดูนะครับ ปั๊บ แรงดันชาร์จขึ้นมาเป็นแอมป์ครับผม อันนี้คือแรงดันชาร์จนะครับ 0.8 0.7 ก็อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝากไว้เรื่องการใช้ การเปลี่ยนตูดชาร์จในทุกๆที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ลมร้อนเสมอไปนะครับถ้าอันไหนที่เราใช้หัวแร้งได้ก็ใช้หัวแร้งก็จะประหยัดเวลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่พื้นที่กับหน้างานนะครับว่าพื้นที่บริเวณที่เราจะเปลี่ยนตูดชาร์จมันเป็นแบบไหน มันต้องดูที่องค์ประกอบรวมๆด้วยนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณครับ